สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามช่อง Channel ของ B นะคะ บับเบิ้ลบี ยูสคาร์ วันนี้นะคะ B จะมารีวิวนะคะเป็นรถเก๋งนะคะ เครื่อง 1.6 นะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis 1.6E นะคะ CNG นะคะ ตัวนี้เป็นแก๊สบวกน้ำมันนะคะสำหรับใครที่เน้นประหยัดนะคะ B แนะนำคันนี้เลยค่ะ ผ่อนเบาๆแค่ 6,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change ปี 2014 เป็นรถปี 2014 นะคะ ไมล์อยู่แค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดกันนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี 2014 นะคะสำหรับรถคันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยจากโรงงานแม็กเดิมแม็กลายเฉพาะของ Toyota Altis รุ่นนี้เลยนะคะ รถเป็นสีเทานะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีบางเดิมทั้งคัน ในส่วนของคันนี้จะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ สีบางเดิมทั้งคันกันเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ คุ้มมากๆนะคะ ประหยัดนะคะ ประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงและก็ผ่อนเบาๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะคันนี้ตกแต่งเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม ด้านในตกแต่งเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้แอร์เป็นระบบ manual นะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงาน ในส่วนของไมล์นะคะอยู่ที่ 151,276 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ในส่วนของตัวนี้จะเป็นแผงเซ็นทรัลล็อก นะคะ ด้านในตกแต่งเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นได้เป็นรถปี 2014 นะคะ ไมล์แค่150,000ผ่อน 6,000 กว่าๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบคันนี้บีให้จองแค่ 1,000 บาทนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ มาขอรูปรถเพิ่มเติมกันได้เลย ปรึกษารายละเอียดการออกรถได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทักมาหาบีหรือจะโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีชี้แจงรายละเอียดให้ฟังนะคะสำหรับคันนี้ให้จอง 1,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหานะคะรถนะคะ เกียร์ออโต้ ติดแก๊สเป็น CNG จากโรงงานนะคะ ปลอดภัยแน่นอน แถมประหยัดด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่รีบติดต่อมาหาบีได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าลงเป็นรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ